มีลูกหญิงถามว่าทุกครั้งที่ผู้ชายเสร็จในปากเนี่ยต้องกลืนตลอดไหม แม่จำลองเหตุการณ์ให้หนูฟังง่ายๆ สมมุติน้ำแก้วนี้มันเป็นน้ำนม ถ้าหนูดมดูแล้วปุ๊บกินทุกวันทุกวันนมมันไม่บูดอ่ะเราก็กินได้ใช่ไหมลูกวันดีคืนดีหนูเทนมใส่แก้วไว้ผ่านไป2 คืนหนูมากินนม หนูจะกลืนเหรอลูกนมมันบูดไงถึงบอกทุกครั้งเนี่ยหนูต้องพกเครื่องช่วยชีวิตตัวเองไว้ข้างๆเวลามันเสร็จในปากเนี่ยเราจะละเมียดเอามันออกมาแบบไม่มีใครรู้กรณีที่หนูกลืนเข้าไปแล้ว แล้วปรากฏว่า มันกลืนไม่ได้มันคาวมากกลิ่นมันแบบแม่มันขมมากเลยมันกลืนไม่ลง เนี่ยนึกออกไหมใช้ความเร็วเข้าสู้ แล้วทำตัวเหมือนกลืนแล้วด้วยแล้วก็บอกว่าเขาขอไปบ้วนปากก่อนนะไปบ้วนปาก ต้องกลืนทุกรอบไหมเนี่ยไม่มีใครมาบอกหรอกเธอต้องพิจารณาด้วยตัวเธอเองว่ามันสมควรกลืนไหมเพราะถ้ากลิ่นมันแรงมากค่ะมันจะไปกลืนคะ อีกอย่างเป็นลูกค้าประจำไหมหรือเป็นแค่ขาจรถ้าเป็นขาจรน่ะถ้าจะให้กลืนก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะไม่ใช่จะมา rate เดียวแล้วให้ทำทุกอย่างได้หมดเลยไม่จริงค่ะไม่มี rate บุฟเฟ่นะคะ